สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ มื้อนี้หนาสดพี่น้องมื้อนี้หนาสด สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกที่เลย วันนี้แม่ใหญ่ใหม่มา ทุ่งนาค่ะ ลืมอีกแล้วค่ะทุกคน อันมาห่อ มาห่อมะม่วงแล้วก็ค้ำนะคะ ที่ตัดไม้เมื่อวาน นี่แหละค่ะที่ว่าปลูกไว้ มันมีเกาลัดนะคะ แล้วก็อะโวคาโดค่ะนนงามแต่ที่แรกเพราะหน้าแล้งก็ตายค่ะพี่น้อง เอาถุงมาผิดค่ะทุกคน นี่เขาจะใหญ่กว่านี้อีกนะ นี่ ใหญ่กว่าฝ่ามือข่อยเรา นี่เท่าตอนนี้เท่าฝ่ามือ อ่ะเกินมานิดหน่อย นี่ค่ะ แล้วใหญ่กว่านี้อยู่ เดี๋ยวกลับไปเอาถุงที่บ้านมาห่ออีกค่ะ ทุกคน เพราะว่าอันนี้ไม่ได้ละแม่ใหญ่ใหม่ก็เพิ่งซื้อมาเหมือนกันค่ะ เพิ่งยังไม่เคยชิมเลยยังไม่ยังไม่เคยกินเลยนะคะ นี่ ยี่ห้อนี้ยังไม่เคยกินนะคะ มีทั้งหมดสิบสามลูกสิบสี่ลูกกับข้างบนนู้นเฮ็ดจังใดจังอีขึ้นไปได้นะคะ นี่ลูกเขายาวๆตอนนี้กำลังให้น้ำนะคะกำลังให้น้ำเป็นเป็นคูกั้นน้ำไว้ ให้เขาได้ได้น้ำนะคะ มันชอบน้ำเยอะๆ เป็นหมากเป็นผล <laughs> จะรู้ว่าเป็นอะไรอยู่ตรงไหนนะคะแฟนเฮ็ดให้แฟนมาปลูกให้ถ้าพ่อบ้านบ่ซอยก็เฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยอันหนักๆเพิ่นก็มาซอยเฮ็ดให้มื้อเช้านี่ก็มาซอยมัดหลัก อันบักม่วงให้มาเบิ่งมานั่นก่อนก่อนที่ไปงานเราแล้วก็มีงานของเราคือเก่าเอาน้ำให้เต็มค่ะน้ำเต็มเราก็ย้ายนะคะ ใส่ขี้ขี้ไก่แกบไว้ด้วยค่ะ ขี้ไก่แกบ ที่แรกว่าอีปลูกกล้วยว่าซั่น แฟนบอกพอเด้ออย่าเอามาอีกเด้อดูแลบ่ไหวแล้วเด้อ <laughs> ก็เรา แต่งขอบ แต่งขอบสระให้ เฮ็ดเฮ็ดสระน้อยให้ก่อนจ้ะ ต้องขยายออกมา ให้มันใหญ่ๆหน่อย ขี้ดินก็เหนียวคักเด้พี่น้อง จักขี้ดินเป็นจังไดขนาดขี้ดินทงหน้าเด้ เอาขี้ไก่แกบมาใส่ ผู้ใดได้เบิ่งข่าว อันมื้อเช้านี่เปิดข่าวหมอปลายพายกระซิบ เรื่องแผ่นดินไหวพี่น้อง แผ่นดินไหว อันเพิ่นไปหมอปลายไปอัน รายการวูดดี้ค่ะ วูดดี้ เพิ่นว่า เมษานี่น้ำสิท่วมเด้ฝนอีตกหนัก น้ำจะท่วม ภูเขาไฟอาจอาจสิมา ภูเขาไฟสิระเบิดอัน ทั้ง ประประเทศ ที่มีภูเขาระเบิดดูๆที่มีคนมักไปเที่ยวหลายๆล่ะค่ะ แล้วก็ ประเทศที่ที่เดือดร้อนเสียหายก็ประเทศขอไข่นะคะ จังหวัดคน ประเทศไทยนี่ก็สิเป็น อ่า เป็นหยังเนาะ เป็นเป็นจังหวัดกอไก่ว่าซั่นวะ เขาก็หาเบิ่งว่า เขาก็บ่ให้ตระหนกตกใจให้ป้องกัน ให้หา วิธีการป้องกันนะคะ ป้องกัน เอาได้แล้ว มาฟังพี่บัดนี้ ค่อยๆทำคูไว้ ไปค่ะ ไปอีกต้นหนึ่งนะคะ มันมีหกต้นพี่น้อง ยังไม่ได้เอาน้ำยาเร่งรากมามาราดนะคะ จักอยู่กะตาไหน กะ นอนอยู่บ้านเอเอนอนแอในห้องเย็นสบาย